ออกปืนอย่าออกปืนเอ้ยออกแล้วคุณเยี่ยมชม เฮ้ยได้ของดีอยู่คุณผู้ชมครับผมไม่มีคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่มี skin ด้วย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผู้ชมครับตู้หมุนแปดทีผู้ชมมาให้เราเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับตู้หมุนแปดทีกันนะผู้ชมครับโอเคไปดูคลิปกันเลยโอ้โหเป็นไงคาตานะอย่างเท่ผู้ชม ตอนนั้นหมดเอสไป สามสี่ลังผู้ชมครับกว่าจะได้ผู้ชมครับคือแล้วก็ไม่ได้ผู้ชมหมดเอสไปหลายลังมาก อ่าสุดท้ายก็ มาสักทีผู้ชมครับมาหมดแต่เก้าร้อยเพชรผู้ชมโอเคกิจกรรมก็เข้าไปที่ Lucky Royale ผู้ชมครับนี่เลยผู้ชมครับแล้วก็ทำการนะคุณผู้ชมเลือกของที่เราไม่ต้องการสองชิ้นนะครับออกไปคุณผู้ชมครับก็จะมีของมากมายคุณผู้ชมมีของใหม่ก็จะมีกระทะด้วยคุณผู้ชมสวยนะฝั่งนึงเป็นหน้ายิ้มคุณผู้ชมฝั่งนึงเป็นหน้าโกรธคุณผู้ชมครับนี่ครับแล้วก็เป็นนะครับชุดใหม่คุณผู้ชมครับคือแบบว่าแยกส่วนได้คุณผู้ชมทรงผมนี่ทรงผมหัวหยิกหย่อยนะคุณผู้ชมครับนี่ครับรองเท้า กางเกง และก็เสื้อคุณผู้ชมครับนี่ครับมันเอาไปแยกใส่ได้คุณผู้ชมครับค่อนข้างสวยคุณผู้ชมมีแว่นด้วยคุณผู้ชมครับนี่ นี่คือชุดที่เข้ามาใหม่คุณผู้ชมแล้วก็มีนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็น เอ่อ เอ่อ skin ของน้องแรคคูนคุณผู้ชมแรคคูนคุณผู้ชมครับก็ตัวนี้จริงๆมีผลพิเศษอยู่นะคุณผู้ชมนั่นคือลดเวลาการ cooldown ของ skill นะครับทุกรูปแบบคุณผู้ชมแต่ว่าเสียดายผมไม่มีนะคุณผู้ชมไม่งั้นผมจะไว้ใช้กับโคโน่นะครับโคโน่จะได้กลางวงเร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชม หรือใช้กับเอล็อกก็ได้ก็จะแบบว่าเอล็อกก็จะแบบกดเร็วขึ้นคุณผู้ชมประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ แล้วก็อันนี้ก็ผ้าปิดปากคุณผู้ชมสีแดงคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมในตู้นี้ก็ตู้หมุนแปดทีคุณผู้ชมครับนี่ครับ ถามว่าทั้งหมดตู้เท่าไหร่ครับนี่คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้คุณผู้ชมเกี่ยวกับการหมดตู้คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะบวกให้เลยคุณผู้ชมก็เก้า บวก สี่ เก้าบวกเก้า เก้าบวกหนึ่ง สี่เอ้ย หนึ่ง สี่ เก้า บวก สอง สี่ เก้า บวก สาม สี่ เก้าบวก สี่ เก้า เก้าบวกห้า เก้า เก้า ทั้งหมด สองพันสอง เพชรครับผู้ชมโอเคนะครับหมดตู้นี้คืออยู่ที่ สองพันสอง เพชรนะผู้ชมก็จะได้ทั้งชุดได้ทั้งแรคคูนแล้วก็ได้กระเป๋านี่นะผู้ชมกระเป๋ากีตาร์ผู้ชมครับ ตัวนี้ผู้ชมก็สวยงามมากผู้ชมถ้าเกิดใครยังไม่มีนี่หน้ามีไว้สะสมผู้ชมบันนี่กีตาร์ผู้ชมครับคือแบบกระต่ายกีตาร์อะไรเงี้ยผู้ชมผมชอบหูฟังนี้นะถ้าเกิดว่ามาอยู่กับตัวละครมันน่าจะเท่ผู้ชมครับแต่ว่า มันอยู่กับกีตาร์ผู้ชมแต่ว่ากระเป๋านี้ผมมีแล้วผู้ชมก็อันว่าเราก็จะตัดของที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้นผู้ชมอย่างแรกเลยโคโน่เนี่ยผมไม่ต้องการแน่ๆผู้ชมครับส่วนชิ้นส่วนผมจำอันนี้ผมไม่แน่ใจผมมีเต็มยังผมเอานี่ออกแล้วกระเป๋าผมมีแล้วนะครับ กดไปผู้ชมหลังจากนั้นก็ กดไปเลยผู้ชมเก้าเพชรจังหวะนี้ออกกระทะเหอะอยากได้กระทะ เออถ้าออกกระทะผมก็ดวงดีเกินผู้ชมครับไม่ออกง่ายๆหรอก จัดไปหนึ่งทีผู้ชมครับนี่ครับสี่สิบเก้าเพชร เออออกชิ้นส่วนผมจำครับผู้ชม โอ้ยหนึ่งพันเยี่ยมถือว่าโอเคผู้ชมครับกดอีกครั้งจะออกแล้วเนี่ยผมกลัวออกปืนมากเลยผู้ชมครับถ้าออกล็อกคูณก็ยังดีผู้ชมอย่างน้อยก็มี skin ผู้ชมครับ แต่ถ้ากดแล้วไปออกปืนออกอะไรนี่คือถ้าออกออกอะไรก็ได้ตรงนี้ที่ไม่ใช่ปืนผู้ชมครับคือจะเป็นอะไรที่ผมขอบคุณมากผู้ชมแต่ผมเชื่อว่าออกปืนแน่ๆเฮ้ยอย่าออกปืนอย่าออกปืนเอ้ยออกล็อกคูณเยี่ยมผู้ชม เฮ้ยได้ของดีอยู่ผู้ชมครับผมไม่มีผู้ชมแต่ว่าผมไม่มี skin ด้วย เสียดายมันไม่ใช่กล่องแพ็ครวมผู้ชมเป็นแค่ skin เฉยๆผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นกล่องแพ็ครวมอ่ะผมก็จะได้แบบว่าสองอย่างเลยใช่ไหมผู้ชมแต่ว่ามันไม่ใช่กล่องแพ็ครวมอ้าวเฮ้ยทำไมเหมือนหน้าผมไม่ขยับเลยในกล้อง หน้าผมไม่ขยับผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยกล้องเสียเหรอ หน้าตาไม่ขยับชมเหวอมากอยู่กับท่าเดิมตลอดเลยชมแบบงงเลย ไหนเห็นก็ว่าอะไรใหม่มาหรือเปล่า ก็ยังไม่เห็นมีอะไรใหม่มานะท่านผู้ชม ส่วนหอคอยนี่ผมเหมาหมดตู้ไปแล้วท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับก็ของรางวัลน่าสนใจท่านผู้ชมได้ล็อกคูณมาแล้วท่านผู้ชมก็ชุดนี้ก็สวยท่านผู้ชมลองไปหา สุ่มกันได้ท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้ท่านผู้ชมครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้ไปถึงไหนแล้วนี่อ่ะ อันนี้กิจกรรมขุมทรัพย์ท่านผู้ชมผมก็ยังไปไม่ถึงไหนท่านผู้ชมยังไม่เล่นเลย <laughs> ได้ชุดกันยังท่านผู้ชมครับผมจะพยายามเล่นอยู่ท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมอาจจะ ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นได้นานแค่ไหนท่านผู้ชม <laughs> ปกติตอนนี้ติด ติดเมะติดมังงะเมะใหม่มาเยอะท่านผู้ชมครับก็เลยแบบว่าติดติดอยู่ท่านผู้ชมครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นท่านผู้ชมก็นั่นแหละกิจกรรมที่เข้ามาก็มีราวๆนี้ท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็เรื่องที่ว่า Free Fire จะโดนปิดหลายคนแบบว่าเอ้ยไม่เติมแล้ว Free Fire จะโดนปิดแล้ว Free Fire จะเป็นยังไม่ปิดแน่นอนท่านผู้ชมครับก็คือโฆษกออกพูดแล้วท่านผู้ชมผมก็พูดในคลิปแล้วนะว่าโฆษกของทาง Free Fire ผมพูดแล้วว่าเออไอ้ร้อยแปดหน้าที่ส่งมาไม่มีมูลท่านผู้ชมหลายคนก็เอ้ยไม่มีมูลเนี่ยตั้งร้อยแปดหน้าเลยนะพี่คือ น้องครับพี่บอกไปแล้วไงครับอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปที่ว่าประกาศรางวัลเมื่อวานนี้ว่าคำว่าไม่มีมูลกับคำว่าไม่มีข้อมูลมันต่างกันครับไม่มีมูลที่เพียงพอคือไม่มีหลักฐานที่แบบว่ามันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดหรือว่า อะไรประมาณนั้นชมไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานเยอะพออะไรอย่างงี้หลักฐานนะเยอะแต่ว่าแต่ละหลักฐานนะคือข้อมูลมันไม่เยอะขนาดนั้นชมคือแบบว่ามัน เอาง่ายๆว่ามันมันเป็นแค่ความคล้ายชมมันไม่ใช่ความแบบเป๊ะอะไรขนาดนั้นชมครับนั่นแหละประมาณนั้นนั่นแหละแต่เขาเคลียร์ตาไม่เรียบร้อยชมทางไกลหน้าก็ มีการนะครับเดี๋ยวเขาก็ส่งเรื่องฟ้องเออแก้ต่างกันเองทางในชั้นศาลชมแต่ว่า รับประกันได้ว่า Free Fire จะไม่มีการปิดตัวแน่นอนชมหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราแพ้คดีจนเราต้องปิดเกม Free Fire ขึ้นมาจริงๆ ก็ พี่คิดว่า Free Fire ก็คงจะทำเกมใหม่ขึ้นมาทันทีเลยครับผู้ชมครับก็คือถ้าเกิด Free Fire แพ้คดีแล้วปิดต้องลบ Free Fire ออกจาก Play Store จริงเขาก็คงจะทำเกมใหม่โดยการเปลี่ยนชื่อก็เอาแพลตฟอร์มเดิมไปทำแล้วเปลี่ยนชื่อผู้ชมแล้วก็เปลี่ยน map เปลี่ยนอะไรที่ว่าแก้ไขในจุดที่ว่าโดนนะครับผู้ชมครับก็อาจจะมีเปลี่ยนผู้ชมเป็น อาร์ โอ อาจจะเอา อาร์ โอ อี Mobile มาก็ได้คุณผู้ชมครับหลายคนอาจสงสัยว่า อาร์ โอ อี คืออะไรครับพี่ อาร์ โอ อี มันเป็นเกมเล่นในโทรศัพท์แบบตี monster ไม่ใช่เหรอนั่นมัน อาร์ โอ วี ครับน้องใน Garena Free Fire มีเกมเกมหนึ่งชื่อว่า อาร์ โอ อี นะครับเป็นเกม Survival นะผู้ชมแต่ตอนแรกพี่คิดว่ามันเขาจะมาทำเป็น mobile แต่ว่าเขาทำเป็น Free Fire แทนผู้ชมครับนั่นคือเกมแรกที่พี่เข้ามาเล่นผู้ชมมันมาที่หลัง Free Fire แหละเป็นเกมแบบว่า Battle Royale ผู้ชมแบบโดดลงจากเครื่องบินเหมือนกันแล้วก็ลงไปเก็บของผู้ชมแล้วก็ไล่ยิงกันผู้ชมครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นเกมในคอมผู้ชมพี่เคยเล่นตอน closed beta อยู่บอกเลยว่าสนุกมากติดมากผู้ชมและพี่ถึงได้มาเล่นเกม Free Fire นะครับคือพี่เล่น อาร์ โอ อี มาก่อนนะครับเป็นเกมของเครือ Garena เหมือนกันแต่พอแบบหลังจากเซิร์ฟ beta แล้วเปิดเล่นแบบจริงจังอ่ะพี่ก็ไม่เล่นนะครับเพราะพี่มาติด Free Fire มากกว่าครับเพราะว่า เกมนั้นมีประตูนะครับจริงๆ อาร์ โอ อี มีประตูด้วยแล้วยิงประตูพังได้ด้วยผู้ชมตอนนั้นพี่เล่นแบบก็สนุกนะครับผู้ชมแต่ว่าพี่มาเล่น Free Fire เพราะว่าเออ ไม่รู้ดิ Free Fire มันเล่นง่ายกว่าชอบ Free Fire ผู้ชมครับก็เลยออกมาเล่น Free Fire อ้าวรูปกลับมาแล้วรูปพี่ขยับได้แล้วผู้ชมนั่นแหละผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนที่สงสัยว่า Free Fire จะปิดไหมแล้วก็เออเงินที่ผมเติมไปผมจะ ได้ไหมผู้ชมครับบอกเลยว่า Free Fire ไม่น่าจะปิดนะผู้ชมครับคือถ้าปิดก็จะมีอาจจะมีการแบบว่า ผ่อนปลนนะครับผู้ชมเพราะตามคำร้องก็คือคำร้องให้ขอให้ปิดเกมนี้ทิ้งเลยผู้ชมแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดเป็นการฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์นะครับมันมีการประนีประนอมมีการไกล่เกลี่ยมีการแบบชดใช้ค่าเสียหายกันได้นะผู้ชมเพราะฉะนั้นคิดว่านะครับผู้ชมครับไม่มีทางปิดแน่นอนผู้ชมเพราะว่า คิดว่า Free Fire มันทุนหนาพอสมควรผู้ชมถ้าเกิดปัญหาอะไรจริงๆก็เต็มที่ก็อาจจะมีการเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วก็อาจจะมีเลนส์จริงๆผู้ชมแต่ผมมั่นใจว่า ดูผมไปอ่านจากข้อมูลจากภาพจากเอ่ออะไรร้อยแปดหน้าที่เขาเอามาแบบว่า ยื่นฟ้องแล้วผู้ชมครับคือแบบ อย่างแรกผู้ชมที่ว่าผมมองเลยมีมีตั้งแต่ว่าเอออะไรอาวุธอะที่แบบว่าเออก๊อปเขาเนี่ยอาวุธเหมือนกันอะไรเงี้ยเลย เกมอื่นก็มีป่ะวะ <laughs> ผมก็แบบเออไม่มีมูลจริงๆมันไม่ค่อยมีมูลที่แบบว่าเออมันจะเอามาเป็น เอออะไรได้ผู้ชมนั่นแหละประมาณนั้นผู้ชมครับลอง ก็ลองดูกันแล้วกันผู้ชมแต่จะยังไม่เติมก็ได้ผู้ชมแต่ว่าคือ ก็อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งขายรหัสทิ้งนะผู้ชมใครที่คิดว่าว่าเอ้ย เฮ้ยเก็บไว้ก็ไม่คุ้มขายรหัสทิ้งดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้มีชอบวิชาชีพผู้ชมครับมาหลอกว่าเออเนี่ย เกมจะปิดตัวนะขายรหัสทิ้งกันเดียวครับขายรหัสให้ผมเนี่ยผมจะซื้อแบบราคาร้อนเลยราคาถูกเลยดีกว่าไม่ได้อะไรถ้าเกมปิดตัวไปแล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะที่เติมมาขายให้ผมซะตอนนี้เลยจะได้แบบไม่เสียอะไรผู้ชมมันมีคนทำนะผู้ชมแล้วเด็กบางคนเชื่อผู้ชมคือรหัสตัวเองเติมไปเยอะมากเติมไปเป็นหมื่นเลยเงี้ยเติมไปหลายแสนเลยบางคนก็มีผู้ชมครับขายให้ราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยผู้ชมเพราะว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันกดราคาผู้ชมครับต่อให้เราบอกว่าขายหลักพันมันก็จะกดราคาเหลือหลักร้อยมันบอกว่าเก็บไว้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ยังไงเกมก็จะปิดตัวอย่างเงี้ยผู้ชมเขาจะใช้ตรงนี้มาขู่นะผู้ชมให้เรานะครับยอมขายรหัสให้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเกมก็ไม่ปิดตัวผู้ชมครับแต่ว่าใช้ช่องทางในความกลัวของเราเนี่ย ในการที่จะหลอกเอารหัสเรานะผู้ชมตอนนี้วิชาชีพเยอะมากเพราะฉะนั้นระวังนะผู้ชมพี่เจอ เจอในเฟซอยู่เมื่อวานนะผู้ชมครับก็ระวังตัวกันหน่อยละกันแต่พี่มั่นใจว่าเกมไม่ปิดตัวผู้ชมครับแต่ถ้าเกมปิดตัวจริง ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่จะหารือกับ จี เอ็ม นะครับเพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่างให้เองนะผู้ชมครับตามนั้นนะ